รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
วันนี้มาถ่ายภาพที่หมู่บ้านผ้าไหมนะครับนางแบบ เป็น ชาวอเมริกานะครับ ตอนนี้มาทำงานอยู่ที่ ต้องบอกว่ามาอยู่ที่ประเทศกัมพูเชีย แล้วก็ตอนนี้นะครับ ก็มาถ่ายแบบอยู่ที่สุรินทร์ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่เลือกใช้บริการ ทีมโคจสารนะครับ โดยมิสเตอร์โดนัทนะครับ ฝากไปด้วยนะครับ จะได้ตัวอ้วนๆขึ้น
Elephant Studio ภูมิใจเสนอ บันทึกการถ่ายภาพ น้อง Savannah บันทึกการถ่ายทำ วันที่ 6 กรกฎาคม 2559 คชสารทีมผลิตและให้เสียงภาษาไทย งานนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่เลือกใช้บริการกับคชสารทีมนะครับ แล้วก็เป็น งานที่เรียกได้ว่าต้องใช้การสื่อสารทางภาษา เรื่องของภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เลยนะครับ ได้แบบง่ายๆพูดเป็นคำๆพอเขาเข้าใจครับ บางคำนี้ก็สื่อสารไปเขาก็ ตลกไปด้วยนะครับ แต่ว่าต้องกล้านะครับ ถ้าไม่กล้าจะไม่ได้งานนะครับทริปนี้บอกว่าทริปไม่ได้นะครับ งานนี้มาถ่ายทำในพื้นที่แรกนะครับ ที่หมู่บ้านผ้าไหมนะครับ เพื่อนบ้านเรานะครับ ที่กัมพูชาครับ แล้วก็มีญาติๆนะครับที่ทำงานอยู่ ประเทศไทยและที่จังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้มาบันทึกภาพในครั้งนี้ด้วยครับ ไปตามจังหวะความสนุกนะครับ ก็พยายามจะบลิ้วให้ออกมาดีที่สุดนะครับ แต่ละภาพที่ถ่ายออกมานะครับ ก็มีมาให้ชมในส่วนของวิดีโอด้าน โอกาสโปรโมทนะครับผ้าไหมในจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับ ใครที่มีโอกาสได้ชมทริปนี้นะครับ อย่าลืมมาชื่นชมแล้วก็ ดูเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ดีๆที่จังหวัดสุรินทร์เราครับ ที่หมู่บ้านผ้าไหมครับ อีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่มาถ่ายทำบอกว่าอยากถ่ายในชุดเล่นครับ ก็เลยแวะมาที่ เทคโนราชมงคลสุรินทร์ครับ
ครับเดี๋ยวผมจะสาธิตท่านะครับท่าให้ทางด้านนางแบบชาวต่างชาติได้ชมครับเป็นชาวอเมริกาครับ
เออ
เนี่ย เท่ไหมเท่เท่ ดูนางแบบของเราบ้างนะครับในรอบนี้ครับดูนางแบบของเราครับ hand hand แปลว่ามือ two hand
Okay, put your hands on your, yeah,
โอเค
yeah. Touch your head a little bit.
โอ เค
It might feel open, but
พอแล้วเลิกแกล้งเขาได้แล้ว
โอเค
he's just doing it for fun. So
โอเค one two
smile.
ต้องมีแอบหยอกกันนิดนึงครับ เป็นทีมงานที่ มีงานให้ดูแล้วกัน แต่ว่าต้องๆหน่อยครับ ตอนนี้ลุยป่าได้สบายครับ เพราะว่าเราทาโลชั่นมาแล้วครับ มาในพื้นที่เกือบด้านหน้านะครับ ด้านหน้าทางด้านหน้าเทคโนกันบ้างครับ มีมุมสะพานนะครับ ลองดูหน่อยครับว่า acting นี้จะเป็นยังไงกันบ้างครับ
It's cute.
โอเค
ให้เขาพ้อยขาหน่อย
ถอยหลังนิดหนึ่งไหมแล้วพ้อยขา
แบบนี้อธิบายแล้ว
พ้อยขาอย่างนี้
Oh, do your.
โอเคครับ การบันทึกเรื่องราวต่างๆนะครับ เราบันทึกเก็บไว้ก็ดีครับ เพราะวันเวลานี้ก็หมุนเวียนไปได้ครับ อะไรเก่าๆก็เก็บมาดูได้ครับ ทุกมุมนี้ก็ ขอเก็บภาพกันหน่อยครับ มาดูกันครับ ยืมเป็นยิ้มสยามหน่อยแล้วกันครับ ท้ายแล้วนะครับก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่เลือกใช้บริการสำหรับผมโดนัทนะครับแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับในส่วนของทีมโคจสารครับนะครับทางขวามือนะครับหลานชายผมเองน้องเพื่อนครับส่วนคนถ่ายนี่คือน้องแมนเลยไม่ได้เห็นภาพครับแล้วก็ขอบคุณทั้ง3ท่านด้วยนะครับที่เลือกใช้บริการนะครับต้องย้ำไว้สักนิดหนึ่งครับยังไงก็ขอขอบคุณแล้วกันนะครับขอได้รับความขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ